สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาดูธนบัตรนะฮะทั้ง4ใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีนะครับก็ยินดีที่จะรับซื้อในราคา 10,000 บาทนะครับไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะฮะ 10,000 บาทเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเจอเลขสวยๆก็มาคุยกันได้ครับเอามากกว่าหมื่นก็ได้นะครับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะติดต่อ Siam Channel นะครับ ขออนุญาตขึ้น QR Code ให้ก่อนครับ นี่เป็น QR Code ของช่อง Siam Channel ของเรานะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อแล้วก็แอดไลน์มาได้นะครับไลน์ด้านบนนั้นนะฮะสยาม CCFC นั้นเป็นไลน์ที่ตอบสดกับเพื่อนๆนะครับสามารถพูดคุยโดยตรงกับ Siam Channel ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของไลน์ด้านล่างนะฮะ2ไลน์นั้นเป็นไลน์แอดตอบกลับอัตโนมัตินั่นเองครับเกิดของท่านนั้นไม่ตรงสเปคที่เราต้องการใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับแต่ถ้าของเพื่อนๆนั้นมีราคาที่เรานะฮะอยากจะรับซื้อนะครับหรือนะครับตรงสเปคในคลิปที่เราแนะนำนะครับก็จะตอบกลับทันทีนั่นเองครับเพื่อนๆนักสะสมครับใครที่มีธนบัตรรุ่นนี้ดูให้ดีนะครับ อันดับแรกนะครับคือธนบัตรนะฮะของในหลวงรัชกาลที่10นะครับเป็น รุ่น100บาทรุ่นนี้นะฮะแล้วก็อันดับที่2ครับเป็นนะฮะ 1,000 บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งเป็นหลังนะฮะของในหลวงรัชกาลที่5แบบนี้นะฮะพระปิยมหาราชนะครับส่วนธนบัตรใบที่3ครับคือนี่ครับธนบัตรที่เป็นหลังทรงม้านะฮะรุ่นเก่านะครับของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับแล้วก็ใบที่4นะครับนะฮะด้านหน้าแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีทั้ง4รุ่นนี้นะครับมาดูคลิปนี้ให้จบนะครับเกิดว่าเพื่อนๆนั้นพบเจอแล้วก็มีครบทั้ง4ใบนั้นประเมินราคาอยู่ที่ 10,000 บาทครับสามารถติดต่อขายได้ที่ Siam Channel ครับในช่วงนี้เรามาดูข้อมูลที่ Siam Channel นะครับจะบอกกับเพื่อนๆว่า4ใบนี้ทำไมมีราคาสูงถึง 10,000 บาทไปดูข้อมูลกันครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับใครมีธนบัตรรุ่นนี้นะครับลองมาสังเกตนะครับตามที่ Siam Channel จะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับใครที่สะดวกในการแคปหน้าจอก็แคปไว้นะครับตัวอย่างของการรับซื้อนะครับธนบัตรนะฮะชนิดราคา100 บาทของในหลวงรัชกาลที่10ครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านแบบนี้นะครับมีหมวดตัวเลขนะฮะสีแดงอยู่ฝั่งด้านบนแล้วก็ ฝั่งขวามือนะฮะมาสังเกตนะฮะจุดที่เราจะบอกกับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับธนบัตรที่เราจะแนะนำกับเพื่อนๆในคลิปนี้4ใบ 10,000 บาทนะครับมาดูข้อมูลครับด้านหลังนั้นจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านนะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายนี่จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่10แล้วก็พระราชินีของพระองค์ท่านนะครับในรัชกาลที่10ครับแต่ว่าธนบัตรใบนี้นั้นจะมีความต่างจากธนบัตรใบทั่วไปนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับปกติแล้วธนบัตรรุ่นนี้นะครับด้านหลังนั้นจะไม่มีตัวหนังสือนะครับแต่ว่านะครับเนื่องด้วยนะฮะธนบัตรใบนี้นั้นจะมีตัวหนังสือนั้นทะลุออกมาเป็นเลขสีแดงแบบนี้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างฝั่งซ้ายมือของท่านนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอนะครับที่ทะลุออกมาแบบตัวเลขสวยๆนะครับที่มองได้ชัดกว่านี้นะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับให้เห็นตัวเลขสวยๆนะครับสภาพคมๆนั้นแน่นอนครับหลักพันแน่นอนนะครับในส่วนของธนบัตรใบนี้นะครับมาดูกันต่อที่ธนบัตรใบที่2ข้อมูลของใบที่2นะครับวันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ใบ 10,000 นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีก็ส่งมานะครับแอดไลน์ ID นะครับอยู่ต้นคลิปนะครับนี่คือนะครับธนบัตรของในหลวงรัชกาลที่9ครับเบื้องหน้านั้นจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9แบบนี้มีข้อความนะครับบอกว่า 1,000 บาทครับมีตัวเลขบอกตัวเลขนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับตัวเลขนี้นะฮะ7040000 คือเลขตองศูนย์นะครับเลขตองศูนย์นะครับเนี่ยฮะ 7D 7040000 ครับนี่คือจุดที่1ที่ท่านควรสังเกตเลยนะครับในธนบัตรรุ่นนี้นะครับจุดแรกนะครับด้านหน้านะครับถ้าเกิดว่าถ้าใครยังไม่สะดวกก็แคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับว่าเราซื้อเลขแบบไหนอย่างไรนะครับคือนะครับมีตอง0 4ตัวแบบนี้นะครับหมวดไม่เกี่ยวนะครับขอให้เป็นตอง0 4ตัวนี่ครับแล้วก็นะครับมาดูด้านหลังครับจุดที่ทำให้มีราคาแพงนะครับเพื่อนๆครับธนบัตรรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าสะสมนะครับเนื่องจากว่าเป็นธนบัตร 1,000 บาทที่ค่อนข้างที่จะนะครับบอกว่ามีความสำคัญเนื่องจากผลิตออกมาเฉพาะกิจนั่นเองครับอยู่ตรงกลางนี้นะฮะจะเป็นนะฮะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่5พระปิยมหาราชครับนะฮะนี่ฮะจะมีทรงม้าอยู่ฝั่งซ้ายเป็น 1,000 บาทครับแต่เพื่อนๆลองสังเกตธนบัตรอยู่ที่อยู่ในมือของท่านนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีรุ่นนี้นะครับถ้าใครฟังไม่ทันให้แคปหน้าจอนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นตัวเลขที่อยู่ ด้านหน้าใช่ไหมครับที่เป็นตอง 40,000 นะฮะตองศูนย์แต่ว่านะครับจะมีนะครับหมวดตัวเลขนั้นทะลุออกมาอีกครั้งหนึ่งในรุ่นนี้นะครับต้องบอกไว้เลยว่าแบบนี้หายากนะครับและเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมเนื่องจากว่านะครับเป็นตัวเลขที่สวยนะฮะ Siam Channel ก็ประกาศรับซื้อเลยเอาแบบไม่อั้นเลยนะครับในรุ่นนี้เลยนะครับเห็นไหมครับจะเป็น7งองูนะฮะ 04 0000 ตัวเลขออกมาคมชัดครับดูสวยงามแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ฮะถ้าใครเห็นแล้วก็แคปหน้าจอหน่อยครับแล้วกด9บอกเราด้วยนะครับว่าท่านได้เห็นแล้วว่ารุ่นนี้เราซื้อแบบไหนนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้ราคาแพงกว่าปกตินะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามครับเห็นไหมครับเป็นตอง 40,000 นั่นเองฮะตอง0 4ตัวนะครับถือว่าหาได้ยากนะครับมากันต่อที่รุ่นที่3นะครับใครที่มีนะฮะใบที่3รุ่นนี้ครับนี่คือรุ่นที่เรียกกันว่าหลังทรงม้า10 บาทครับนะฮะเนื่องจากว่าจะมีนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ทรงม้าซึ่งเป็นอนุสาวรีย์นั่นเองครับนี่ฮะแบบนี้นะครับใครที่มีรุ่นนี้สังเกตดูตามที่ Siam Channel บอกนะครับดูจุดสำคัญให้ดีนะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับดูไม่ทันหรือฟังไม่ทันให้แคปหน้าจอไปด้วยนะครับเพื่อทำการนะฮะให้เพื่อนๆได้รู้ว่านะครับทำการติดต่อเรามาแล้วมาขายอย่างถูกต้องครับด้านหลังนั้นจะเป็นพระบรมรูปแบบนี้นะฮะที่เป็นทรงมาแบบนี้แต่ว่านะครับธนบัตรใบนี้นั้นจะมีความต่างจากธนบัตรทั่วไปครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูด้านหน้านะฮะดูให้ดีครับนะครับใครมีรุ่นนี้นะครับรุ่นหลังทรงม้านะครับนี่คือธนบัตรที่เรารับซื้อนะครับแบบธรรมดายังไม่รับนะฮะไม่ต้องส่งมานะครับแบบธรรมดายังไม่รับหรือจะเป็นเลขตองนั้นเรารับนะฮะตองยาวเลยอย่างนี้นะครับหรือเลขหายไปเลยนะครับมาดูครับข้อมูลของธนบัตรใบนี้ทำไม Siam Channel ซื้อครับเพื่อนๆครับปกติแล้วเนี่ยนี่ครับในส่วนของธนบัตรนะฮะชนิดราคา10 บาทรุ่นนี้หมวดตัวเลขนั้นจะอยู่ด้านบนใช่ไหมครับของท่านนะฮะแต่ของที่เรามาประกาศรับซื้อนั้นอยู่ติดกับคำว่ารัฐบาลไทย เพื่อนๆสังเกตดูสิครับนะฮะถ้าฟังไม่ทันให้แคปหน้าจอนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับปกติจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ใบนี้มาอยู่บริเวณนี้ครับเห็นไหมครับแล้วปกติแล้วเนี่ยนะฮะธนบัตรรุ่นนี้จะมีหมวดตัวเลขอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าใบนี้นั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ แต่มาอยู่ฝั่งนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มาอยู่ด้านบนนะฮะเห็นไหมครับเป็น8กอไก่นี่นะฮะตัวนี้ 8A 8กอไก่เห็นไหมครับใบนี้จะมาอยู่ด้านบนครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอแบบนี้นะครับประเมินราคาสูงนะครับนะฮะแล้วก็นะฮะมีนะฮะตัวเลขที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะที่ติดขอบอีกนะฮะจุดหนึ่งดู3จุดนี้ครับ1 2 3แคปหน้าจอครับ โอเคนะครับ นี่คือธนบัตรที่เรารับซื้อนะครับมาต่อที่ใบสุดท้ายใบที่4ครับเพื่อนๆครับใครมีครบนั้นนะฮะ 10,000 บาทนะฮะรับจาก Siam Channel ได้เลยนะครับหรือจะเอามากกว่านั้นก็มาคุยกัน นะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆหรือนะฮะเป็นธนบัตรที่เลขสวยๆงามๆอย่างเช่นเลขตองนะครับเลขไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีทะลุออกด้านหลังแบบนี้นะครับมาดูนะครับในส่วนของธนบัตรใบนี้นะครับเป็นธนบัตรแบงค์20 บาทครับแบงค์20 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่แหละนะครับใครที่มีรุ่นนี้นะครับสังเกตดูจุดความแพงที่ Siam Channel จะบอกนะครับและหน้านั้นจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เช่นเดิมครับมีหมวดตัวเลขสีแดงเหมือนกันนะครับมีพระครุฑผ่าเหมือนกันนะฮะด้านล่างและด้านบนนี่คือด้านหน้านะฮะดูได้ง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆสังเกตดูจุดนี้นะครับ นะครับนะฮะ1พอพานนะฮะ838 1606นะครับด้านล่างก็เป็น 1A 838 1606ครับแล้วก็มีคำว่านี่ครับ20 บาทอยู่ตรงนี้และมีขีดดำๆเนี่ยเรียกว่านี่ครับเป็นสัญลักษณ์นะฮะเพื่อทำให้ผู้พิการทางสายตานั้นได้สัมผัสว่านะครับจุดนี้ใบนี้คือใบ20 บาทแล้วก็มีดอกจันอยู่2ดอกครับแต่จุดความแพงครับเพื่อนๆใครมีรุ่นนี้สังเกตตามนะครับ ใครมีรุ่นนี้นะครับสังเกตตามนะครับถ้ามีครบจบที่ 10,000 ครับยินดีรับซื้อ QR Code ให้ไปแล้วนะครับ ID ให้แล้วต้นคลิปนะครับ มาดูด้านหลังของรุ่นนี้ครับรุ่นนี้นั้นจะเป็นนะครับเรียกว่าพ่อขุนรามคำแหงครับ นะครับเป็นพ่อขุนรามคำแหงนะฮะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยฮะ นะครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับนี่ครับมีคำว่าพ่อขุนรามคำแหงอยู่ด้านหลังนะครับแต่ว่าจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตคือฝั่งซ้ายมือครับ จะมีเลข20สีส้มๆเนี่ยฮะทะลุออกมาด้านหลังนะฮะของพ่อคุดผ่านี่ฮะ นะครับของคุดเนี่ยฮะทะลุออกมาด้านหลังนะฮะซึ่งปกติแล้วจะไม่มีแล้วมีตัวหนังสือเขียนกลับหลังตรงนี้ครับเขียนคำว่า10 บาทครับซึ่งเกิดขึ้นในธนบัตรใบละ20ครับนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะเขียนคำว่า10 บาทเห็นไหมครับถึงจะเป็นตัวหนังสือกลับหลังก็อ่านคำว่า10 บาทครับคำว่ายี่ไม่มีฮะนะครับเป็นเลข20แต่เขียนคำว่า10 บาทแล้วมีนะฮะสัญลักษณ์ที่ให้ผู้พิการทางสายตานี่นะฮะสัมผัสเนี่ยทะลุออกมาอีกครั้งหนึ่งเป็นสีดำครับอยู่ฝั่งซ้ายและมีดอกจัน2ดอกอยู่ตรงแบงค์20ครับขออภัยครับอยู่ตรงเลข20ครับ นี่ครับแบบนี้ครับเรายินดีรับซื้อนะครับในส่วนของ4ใบนี้ครับเพื่อนๆใครมีนะฮะ4ใบนี้นะครับที่เราพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆแคปนิดนึงเนาะนะครับให้เพื่อนๆแคปนิดนึงว่าจุดไหนอย่างไรนะครับที่มีราคานะครับลองสังเกตดูนะครับแคปนิดนึงเนาะนะครับเห็นไม่เต็มเท่าไหร่ก็แคปไว้นะครับนี่ฮะประมาณนี้นะครับนี่ฮะ4ใบนี้แคปหน้าจอครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตนะครับแต่งให้นิดนึงเอาสวยๆเนาะเพื่อนจะได้เข้าใจว่าแบบไหนมีราคาครับ อ่ะแคปไว้ครับเพื่อเป็นแนวทางครับ one two three caption ครับโอเคครับนี่คือ4ใบในคลิปนี้ที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆครับชุดนี้ 10,000 บาทยินดีรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับเพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดในคลิปใหม่ๆหรือการอัปเดตข่าวสารราคาที่เรารับซื้อนะครับขอความกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ขอความกรุณากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Siam Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ